สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ สวัสดีกับมื้อนี้นะครับ ผม วันที่ 22 เดือนสิงหาคมนะครับ 2564 วันนี้ผมก็จะนำพาทุกท่านนะครับ มาชม การเก็บไข่เป็ดในตอนเช้านะครับ เช่นเคยนะครับ ผมก็กะว่าจะทำสัก 4-5 วันนะครับ ดูให้ดูเลยว่า ไข่เป็ดอี้เหลียงเนี่ยมันไข่ทุกวันหรือเปล่านะครับ มันไข่ทุกมื้ออีหลีบ่นะครับหรือว่ามันเป็นแบบใดจังใดนะครับ ส่วนไข่เชื่อนะไข่ที่ผมเก็บอยู่นี่นะครับ มันเป็นไข่เชื่อ ผมก็ หนึ่งผมก็ส่งขายนะครับสองเอาเข้าตู้ฟักเองเพื่อที่สิฟักลูกขายน้ำนะครับเนาะ เอามาเบิ่งเด้อครับเด้อนี่หลุมเล็กหลุมเล็กมาแล้วครับโอ้ หาหน่วย สอง หลุมนี้ได้หาหน่วย ตึบตึบ เบิ่งครับ เดี๋ยวถามว่าเบิ่งกันน้ำนะครับว่าวาน ผมเอายางรถ มาเสริม คอกละอันนะครับ เบิ่งว่าโอ้หน่วยใหญ่นะครับ เบิ่งว่าเขาสิไข่ใส่ยางรถอันใหม่บ่ นะครับมักคอนโดใหม่บ่ นะครับ ใส่ขอเบิ่งแหน่ขอเบิ่งแหน่ ขอเก็บไข่แหน่ นี่นะครับ นะครับ ยางรถอันใหม่บ่ทันมีครับเดี๋ยวเอาฟางมาใส่ นะครับเขาบ่ทันได้คุ้นที มื้อวานนี้รวมกันสองคอกได้42หน่วย นะครับมาเบิ่งมื้อนี้มัน จะได้หลายบ่ ก็แต่ว่าถ้าไข่แบบนี้เป็นไข่ที่ยังบ่สมบูรณ์นะครับ สังเกตเห็นเปลือกบ่ เปลือก นะกล่องจับไป เบิ่งเปลือกนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ สรีระของไข่นี่มันบ่กลมมันเป็นเบี้ยวๆนะครับมันเป็นเบี้ยวๆแล้วก็เปลือกบางพอมานี่ ต้องไว้ขอบๆมันจะแตก แสดงว่าเขายัง เป็นไข่ใหม่อยู่นะครับ นี่ถ้าไข่สมบูรณ์มันก็จะเป็นแบบนี้ เป็นหน่วยกลมๆนะครับอันนี้ก็คือ ต้องเอาไว้ทอดกินนะครับบ่ผ่านในการขัด นะครับลักษณะก็คือ บ่กลม ไข่บ่สมบูรณ์นี่ ฝักไปกับบ่ค่อย มันบ่ออกครับมันเป็นไข่เสีย นะครับ ไข่หน่วยใหญ่หลายกับบ่ดี นะครับก็เป็นไข่แฝดอีก ทางนี้มีบ่เนาะ นะครับ ผมว่านี่ปล่อยออกหน่อย เพราะว่าผมมัน เฮ็ด เลยบ่ค่อยบ่ได้มานั่งเฝ้านะครับปล่อยออกจากคอก ไว้แล้วนะครับ มื้อนี้ รู้สึกว่าไข่สี่ บ่ได้หลายเด้นี่ได้กันจะได้ เกือบเท่าเมื่อวานนั่นแหละมั้ง มาต่ออีกคอกสองครับ หนึ่ง สองโอ้ แตกครับอันนี้แตก สาม นะครับ สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ แปด คอกนี่แปด นะครับเมื่อวานนี้ได้12ลดไป4นะครับ กับ ผมว่าอาจจะเกิดจาก ผมพอที่รู้สาเหตุอยู่ ผมว่านี่ น่าจะเกิดจากผมเอาไก่ตอกลงมานะครับ เอาไก่ตอกลงมามันก็ตื่นไก่ตอกเลย เพราะว่า ไก่ตอกมันก็ตอกแตกตอกแตกตอกแตกมันมือนะครับ นี่ไหม ตอกแตกตอกแตกตอกแตกอยู่มันมือเลยนะ นั่นคือสาเหตุผมว่า ไก่ตอก มันฮ้องตอกแตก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 อยู่สิเป็นมือ นะครับ ไปเดี๋ยวเราไปปล่อยห่านนำ ผมว่านี่สาเหตุที่ไข่ลดนี่มาจากตัวนั้น อันนี้แม่เราเลี้ยงแหนแดง ใส่อันบ่อหมูเก่า